ปารีณาป่าลาภ สวยสายฮา โบว์เมลดา สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เมลดาสุศรีเธอมีชื่อเล่นว่าโบ เป็นนักแสดงนักร้องแล้วก็นางแบบหญิงชาวไทยสังกัดช่อง7สี HD นะคะ โบเมลดาเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปวง Kiss Me Five จากค่ายกามิกาเซ่และเธอก็เข้าประกวดจนได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ในปี 2013 โบเมลดาสุศรีหรือว่าโบค่ะมีชื่อเดิมว่าหทัยพัฒน์สุศรีนะคะเกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2539 ที่กรุงเทพมหานคร โบเมลดาเคยติด 1 ใน 7 จากการประกวดสมาคิดบนเวทีไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์เมื่อปี 2004 นะคะต่อมาเมื่อปี 2553 เธอก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงโดยเป็นศิลปินสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปจากวง Kiss Me Five โบเมลดานั้นจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงและจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสายศิลป์ภาษาญี่ปุ่นโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงจบการศึกษาคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะคะและรับปริญญาไปเมื่อปี 2563 ก่อนที่จะมาเป็นนางเอกดาวรุ่งทุกวันนี้นะคะโบเมลดามีดีกรีเป็นนางแบบมาก่อนนะคะเธอเคยได้รับตำแหน่ง The Winner จากการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์เมื่อปี 2013 และในปี 2547 โบเมลดาก็เคยติด 1 ใน 7 จากการประกวดสมาคิดบนเวทีไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ปี 2004 ด้วยค่ะด้วยความที่โบเมลดาเป็นคนน่ารักนะคะสมวัยสูงหุ่นดีแล้วก็มีความสามารถหลายอย่างทำให้เธอไปเข้าตาผู้จัดละครและทำให้เธอได้มารับบทหอมน้ำนะคะนางเอกในเรื่องใหญ่กัลยาของค่ายดีด้าซึ่งนางเอกดาวรุ่งคนนี้ก็ได้ฝากฝีไม้ลายมือการแสดงที่เรียกว่าไม่ธรรมดาจนทำให้คนติดกันงอมแงมเลยล่ะค่ะแถมกระแสตอบรับก็ยังดีเกินคาดนะคะทั้งที่เธอเพิ่งจะแสดงละครเป็นเรื่องแรกเองและด้วยความสูงถึง 172 เซนติเมตรเธอจึงมีหุ่นที่ดูผอมเพรียวสูงดังนั้นพระเอกที่จะเล่นคู่กับสาวโบได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่สูงอยู่เสมอนั่นเองนะคะสำหรับแฟนคลับที่อยากติดตามผลงานความน่ารักสดใสของสาวโบเมลดาก็สามารถติดตามผ่าน Instagram ของเธอได้นะคะที่ @bow_maylada นะคะเธอก็อัพรูปแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เธอทำให้แฟนคลับนะคะได้เห็นกันอยู่เสมอด้วยนะคะขอบคุณ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset